สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้ได้เมนูผัดหมี่ซั่วค่ะ ผัดฮ้อนๆค่ะ ผัดมาใหม่ๆเลยมื้อนี้ เลิกงานมาหิวข้าวค่ะ ก็เลยมาค้นตู้ได้ผัดหมี่ซั่วค่ะมื้อนี้ มีหยังก็ใส่ใส่ไปค่ะ และอันนี้ก็เป็นเมนูค้นตู้คือเก่า ตำหัวผักกาดใส่แครอทค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกระเทียมดองของฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิออกรสชาติเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวๆหวานน้อยๆค่ะ แล้วเฮาก็สิมีบักกอกค่ะ เฮาก็สิมีบักกอกแห้งนี่ค่ะ ฝานฝานตากแดดเอามานำตอนกลับไทยแม่ค่ะ เวลาเฮาจะกินเฮากะ เฮาก็มาแช่น้ำแม่ค่ะก็ตำ รสชาติก็แซ่บคือเก่าค่ะ แล้วส่วนทั้งนี้ค่ะ แล้วส่วนทั้งนี้เฮามีของหวานตบท้าย ข้าวเหนียวดำค่ะ ข้าวเหนียวดำค่ะ นี่ลูกสาวเฮ็ดไว้ทา มาเด้อค่ะกินนำกันเนาะ ไปค่ะหิวข้าวแล้ว เลิกงานมาหิวข้าวค่ะ เลิกงานมาหิวข้าว กินเลย เราก็สิกินน้ำส้มตำค่ะ อืม ส้มตำก็แซ่บค่ะ เวลาไปทำงานน่ะ ข้าเมื่อยพี่น้อง ข้าเมื่อยกินข้าวบ่ได้ นั่งเซาเมื่อยก็ยังกินได้ แต่บัดพอเลิกงานกลับมาบ้านแล้ว กินค่ะ มีหยังก็กิน แซ่บคัก มีซั่วมีเหลืองนี่มีอยู่ช็อปไทยเฮาค่ะ ช็อปไทยช็อปจีนค่ะ มีหมดคือกันค่ะ เฮาก็มาผัดเอา อันเห็ดหูหนูนี่ก็เป็นเห็ดหูหนูแห้งค่ะ ซื้อมานำแต่ไทย แต่ว่าอยู่ช็อปไทยเพิ่นก็มีคันเบิด เฮาก็ซื้อล่ะค่ะ เฮาก็มาแช่น้ำค่ะ เฮาก็มาแช่น้ำ แช่น้ำให้มันนี่แล้วเฮาก็ต้มค่ะ ต้มให้มันสุก เวลาเฮามาผัด เฮาค่อยบ่ได้ผัดจนผักสุกไหมคะ แซ่บค่ะ มาเด้อกินนำกันเด้อ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านกินนำกันค่ะ นี่ค่ะ นี่หัวกระเทียมดองค่ะ มันสิออกส้มๆ จะแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ เฮามีตำใส่อัน เห็ดขาวไหมค่ะ กับเห็ด พอดีต้มเห็ดอันหูหนูไว้มันหลาย เห็ดหูหนูขาวกับเห็ดหูหนูดำนี่ค่ะ อืม แซ่บค่ะ เลิกงานมาเมื่อยๆได้กินจั่งซี้แซ่บค่ะ พอดีว่า เราต้องใส่แนวตั้งนะคะ กล้องยังจะเห็น เราก็เลยได้กินอย่างซี้เนาะค่ะบ่คักปานใดค่ะ นี่ค่ะ กินนำกันกับส้มตำแซ่บคัก เข้ากันคักพี่น้อง ค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ วิธีผัด เวลาเราต้มเส้นน่ะ เราบ่ต้องต้มโดนแล้วก็ บ่ให้มันเละน่ะคือต้มสุกแล้ว ต้องเอาลงนอกน้ำเย็นนะคะ ลงนอกน้ำเย็น มันจะได้ เส้นบ่เปื่อยค่ะ เส้นบ่เปื่อย เราบ่ต้องต้มสุกคักเบิดปานใดเพราะว่าเพื่อเราผัดเสร็จแล้วซั่วมันจะเย็นมันก็จะสุกพอดีค่ะมันจะได้บ่เปื่อยค่ะ อยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยดัดแปลงกินเอาค่ะ สิให้มันมีคือ มีครบคือบ้านเฮาก็บ่มีหรอกค่ะ เฮาก็เอาของแห้ง มาดัดแปลงกินเอาหรือของที่มีอยู่นี่มาดัดแปลงกินเอาค่ะ แต่ว่าเครื่องปรุง เครื่องปรุงซอสน้ำมันหอยหยังน้ำปลาร้า มีหมดค่ะ ส้มตำครับ ส้มตำค่ะตำใส่เห็ดหูหนู มีเห็ดหูหนู มีเห็ดขาวค่ะ เห็ดขาวที่เฮาใส่ยำ อืม ตบท้ายด้วยขนมหวานกันค่ะ ข้าวเหนียวดำค่ะ แซ่บค่ะ กรุบกรุบ เอาค่ะคำสุดท้าย อืม ผัดเส้นหมี่ซั่วใส่หมูค่ะ ใส่เห็ด เห็ดหูหนู เห็ดแห้งค่ะ ใส่แครอทใส่ลงไปค่ะ กับข้าวบ่มีสูตรตายตัว อยากหยังก็ใส่เลยค่ะ แนวใดเฮามักแนวใดมันจะแซ่บ ค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้ แม่เหมียวฟินแลนด์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็กด ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวเฮ็ดคลิปต่อๆไปในได้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ